ตอนที่แปดเพื่อนซี้ของฉันอยู่ไหนล่ะ ฮือฮือ เอ๊ เมาส์เป็นอะไรไปเนี่ย ล่าก็ไม่ไป
ใช่ใช่ไอแคคๆใหญ่เลยสงสัยจะไม่สบายเนาะ
ไหนดูซิ นี่ไง ฝุ่นเต็มเลย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ที่เมาส์ไม่สบาย ก็เพราะมีสิ่งสกปรก ฝุ่นละอองเข้าไปทำให้เมาส์ไม่สามารถทำงานได้ เด็กๆต้องใช้เมาส์คู่กับเมาส์แพดเสมอ เพราะเมาส์แพดจะช่วยป้องกันไม่ให้เมาส์สกปรกได้นะจ๊ะ อย่างนั้นเราต้องช่วยกันตามหาเมาส์แพดให้พี่เมาส์ดีกว่า
ใช่แล้ว เราต้องช่วยพี่เมาส์นะ เอ๊ะ เสียงเหมือนใครร้องไห้เลย
จริงด้วย เราไปหากันเถอะ อ่า เจอแล้ว
ฉันหลงทางหาเมาส์ไม่เจอช่วยพาฉันไปหาเมาส์หน่อยนะ
ได้เลย
ได้เลย
เมาส์แพดเธออย่าหนีไปไหนอีกนะ เราต้องอยู่ด้วยกัน
จ้า
เห็นไหมคะว่าพี่เมาส์ก็ต้องการความสะอาด ก็เหมือนเหมือนกับเด็กๆ ที่ต้องรักษาความสะอาด ต้องอาบน้ำ แปรงฟัน ทานอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ และเสื้อผ้าที่ใส่ก็ต้องสะอาดด้วยนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้พี่เมาส์ต้องไปก่อนล่ะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ